คราวนี้อ่าคราวนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วครับคราวนี้อันนี้คือหัวข้อยากสำหรับสำหรับเด็กหลายๆคนนะหัวข้อยากสำหรับเด็กหลายๆคนเลยคือแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองแต่สัมประสิทธิ์ของดีกรีสองไม่เป็นหนึ่งก็คือตัวหน้า x กำลังสองเนี่ยไม่ใช่หนึ่ง มันจะมีเทคนิคยังไงนะนะมันจะมีเทคนิคยังไงตั้งใจฟังนะคราวนี้ครูให้เทคนิคเลยนะครูไม่สนใจอย่างอื่นละไม่ไม่อะไรมากมายละให้เทคนิควิธีคิดเลยวิธีคิดคือฟังนะ เออบางคนที่เรียนมาแล้วเนี่ยอาจจะมีเทคนิคไม่เหมือนครูไม่ซีเรียสนะนะถ้าเห็นวิธีครูแล้วรู้สึกวิธีครูโอ้ยวิธีหนูดีกว่าใช้วิธีเดิมไม่มีปัญหาเข้าใจป่ะนะแต่ถ้าเกิดเห็นวิธีครูแล้วอ๋อเฮ้ยวิธีครูก็โอเคนะศึกษาไว้นิดนึงแล้วเอาไปใช้โอเคไม่มีปัญหานะโอเค เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะการแยกตัวประกอบเนี่ยเทคนิคของอาจารย์แต่ละท่านไม่เหมือนกัน บางคนนี่มาแบบโหวิธีการเยอะแยะของครูวิธีการครูยาวนะเชื่อไหมแต่เชื่อไหมว่าเวลาครูคิดเองอ่ะครูไม่ได้ใช้วิธีที่ครูสอนครูใช้คิดในใจ แต่เวลาเราทำเวลาเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยครูบอกอย่างหนึ่งนะเวลาทำแยกตัวประกอบชุดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะทำไปเยอะๆเดี๋ยวเราจะมีวิธีของตัวเองครูเชื่ออย่างนั้น นะมีวิธีของตัวเองก็คือคิดในใจได้เหมือนกัน โอเคอ่ะครูจะ บอกวิธีการ คร่าวๆก่อนนะวิธีการคือนะถ้าเกิดเรามีพหุนามต้องการแยกพหุนามดีกรีสองที่หน้า x กำลังสองไม่ใช่หนึ่งจะมีเทคนิคอย่างนี้ขั้นแรกนะขั้นแรกให้เรียงพหุนามจาก x กำลังสอง x กำลังหนึ่งแล้วก็ค่าคงที่เรียงแบบนี้ เรียงเสร็จปุ๊บ เราจะแยกตัวนี้กับตัวนี้ แยกตัวนี้กับตัวนี้ นะสังเกตนะ ข้อที่แล้วเราแยกแค่นี้เพราะไอ้ตรงนี้มันแยกยังไงก็เหมือนเดิมเพราะไม่มีสัมประสิทธิ์ แต่ข้อนี้ไม่ใช่ละสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองไม่ใช่หนึ่งปุ๊บเราก็จะต้องแยกแยกได้อะไร สอง x กำลังสองเวลาแยกก็แยกได้เป็น x คูณ สอง x กับ สอง x คูณ x ซึ่งเหมือนกัน ส่วนเลขหก เลขหกเราจะแยกได้เป็น หนึ่งคูณกับหกหรือไม่ก็สองคูณกับสาม ประเด็นคือเฮ้ยไอตัวหน้ายังไงก็สอง สอง x กับ x อยู่ละยังไงมันย่อยเอ่อแยกได้แบบเดียว x กับ สอง x ไอตัวหลังเนี่ยมันแยกเป็นหนึ่งกับหกหรือสองกับสามดีเออนะเราจะไม่คิดว่าเฮ้ยอย่างนี้นะคูณกันได้หกบวกกันได้เจ็ดไม่ได้แล้วนะเพราะว่าสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองไม่ใช่หนึ่ง ย้ำนะ ห้ามใช้หลักการ รูปแบบที่แล้ว หลักการรูปแบบที่แล้วใช้ได้เฉพาะหน้า x กำลังสองเป็นหนึ่งเท่านั้น โอเคนะเคลียร์ทุกคนเคลียร์เพราะฉะนั้นถ้าหน้า x กำลังสองไม่เป็นหนึ่งเราจะทำอย่างนี้ นะเราจะเห็นว่าไอ้ตัวหลังเนี่ยนะไอ้ตัวหลัง เนี่ยมันแยกได้สองแบบบางข้อก็ได้สามแบบบางข้อก็ได้สี่แบบเราจะเลือกแบบไหนเทคนิคคืออย่างนี้ตั้งใจฟังนะเทคนิคคือให้เราเอาชุดนี้ กับชุดเนี้ย มาจับคู่คูณ แต่ห้ามจับซ้ำนะแปลว่าอะไรเช่นสมมุติเราจะลองดูนะสำหรับคนที่ไม่เป็นเลยอ่ะสุ่มไปเรื่อยๆนะคู่แรกอ่ะคู่แรกเอาอันนี้คูณอันนี้เอาอันนี้คูณอันนี้ ดูนะลองดูนะอันนี้ตัวนี้คูณตัวนี้ได้ สอง เอ็กซ์ ตัวนี้คูณตัวนี้ได้ หก เอ็กซ์ เอ๊ะตกลงมันใช้ได้หรือเปล่าฟังดีๆนะฟังดีๆนะ การที่มันจะใช้ได้ใช้ไม่ได้ให้ดูอย่างนี้เมื่อเราคูณเสร็จปุ๊บตัวคู่แรกได้ สอง เอ็กซ์ คูณนี้ได้ได้ หก เอ็กซ์ ให้เราเอามาทำตามเครื่องหมายตัวนี้ เอามันมาบวกกันเอาทำตามเครื่องหมายตัวหลังนะเอามันมาบวกกันแล้วดูว่าผลบวกได้เท่ากับเท่านี้ไหม ถ้าผลบวกได้เท่ากับเท่านี้แสดงว่าคู่นี้ใช้ได้ สังเกตสองตัวนี้มันบวกกันได้เท่าไหร่บวกกันแล้วได้ แปด เอ็กซ์ ซึ่งตรงนี้มันเป็น เจ็ด เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือใช้ไม่ได้ คู่นี้ใช้ไม่ได้ คู่นี้ใช้ไม่ได้เสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปทำยังไงอันนี้ครูกำลังทำแบบทั่วๆไปนะ เราบอกว่าคู่นี้จับไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนคู่นี้แทนเอาอันนี้มาจับอันนี้ อันนี้มาจับอันนี้ คู่นี้ได้ x คู่นี้ได้ สิบสอง เอ็กซ์ บวกกันได้ สิบสาม เอ็กซ์ ใช้ไม่ได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคู่นี้จับไม่ได้จับคู่ใหม่จับคู่ใหม่จับคู่ยังไง จับคู่ยังไงเอาคู่นี้มาจับคู่นี้ จะเอาคู่นี้มาจับคู่นี้บ้าง คู่นี้จับคู่นี้ได้เท่าไหร่ ได้ สี่ เอ็กซ์ คู่นี้จับคู่นี้ได้เท่าไหร่ได้ สาม เอ็กซ์ เอามาบวกกันได้เท่าไหร่บวกกันได้ เจ็ด เอ็กซ์ ใช้ได้ไหมใช้ได้ตรงตามนี้ ถ้าใช้ไม่ได้สมมุติถ้ามันใช้ไม่ได้ก็จับคู่อีกคู่ใหม่จนกว่าจะใช้ได้ โอเคไหมตอนนี้เราใช้ได้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไปฟังนะขั้นตอนถัดไปต่อไปเราดูเครื่องหมาย เหมือนเดิมเลยเครื่องหมายดูดีนะ ถ้าเกิด ฟังดีๆนะตอนนี้เราได้ตัวเลขแล้วนะต่อไปเครื่องหมายถ้าเกิดเป็นบวกหมดไม่มีปัญหายังไงก็บวกหมด ถ้ามันบวกหมดไม่มีปัญหายังไงก็บวก เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาไปใส่เลยอ้าวแล้วเวลาไปใส่เราบอกว่าเอ๊ะเราจับคู่ สอง เอ็กซ์ กับสองจับคู่ x กับสาม นะจับคู่ สอง เอ็กซ์ กับสอง จับคู่ x กับสามแล้วเราไปใส่ยังไงฟังดีๆนะคู่ของมันจะอยู่อย่างนี้ นี่คู่ของมัน คู่ของ x คืออะไรคู่ของ x คือสามแสดงว่าคู่ของมันอยู่ตรงนี้นะแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นเลขสาม คู่ของ สอง เอ็กซ์ คือตรงนี้ คู่ของ สอง เอ็กซ์ คืออะไรคือสอง ตรงนี้ก็เป็นเลขสอง เครื่องหมายเมื่อกี้ครูบอกว่าถ้าบวกหมดไม่มีปัญหายังไงก็บวกก็ใส่บวก นี่คือวิธีแรก วิธีของครู นะดูเหมือนยากนะแต่เวลาเราทำไปสักสิบยี่สิบข้อเราจะเริ่มคิดในใจได้ไอ้ที่ครูยากให้เราเห็นเนี่ยเราคิดในใจ ลองทำดูหลายๆข้อเดี๋ยวจะคิดในใจได้ ข้อนี้ ใครไม่งงบ้าง กดยกมือ สำหรับคนที่รู้แล้วยังไงก็ไม่งงแต่อาจจะไม่ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครูไม่ว่านะไม่ใช้วิธีนี้ครูไม่ว่าเอาใช้วิธีที่เรารู้สึกว่าเราเข้าใจ แล้วมันทำได้เร็วแต่ถ้าเห็นว่าวิธีนี้เอ้ยไม่เหมือนกับเราแต่เออก็ดีนะก็เอาไปใช้ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากผ่านเอาใหม่ ตัวนี้มันง่ายตัวต่อไปนะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูอีกเออเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ไม่เอาอุ้ย อุ้ยอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ตัวตัว เครื่องหมายเป็นบวกหมดเลยนะครูเปลี่ยนเอาเอาทำให้ดูอีกข้อก็ได้อ่ะครูทำข้อสามให้ดูอีกข้อหนึ่งนะครูจะทำข้อสามให้ดูอีกข้อหนึ่ง นะ ข้อสามมันเป็นบวกหมดเพราะฉะนั้นไม่มีไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องหมายนะแต่ครูจะทำตัวเลขให้ดูจะทำตัวเลขให้ดูนะจะดูแบบวุ่นวายก่อนนะครูจะทำแบบ ถึกๆทำแบบวุ่นวายวุ่นวายให้ดูนะ เริ่มต้น หก เอ็กซ์ กำลังสองเวลาแยกแยกได้หลายแบบคืออาจจะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ กับ หก เอ็กซ์ ก็ได้อาจจะเป็น สอง เอ็กซ์ กับ สาม เอ็กซ์ ก็ได้นี่นะ เลขหกนะเลขหกตัวหลังก็เหมือนกันนะเลขหกตัวหลังก็เหมือนกันก็คืออาจจะเป็น หนึ่งกับหกก็ได้อาจจะเป็นสองกับสามก็ได้ ไม่ต้องไปสามกับสองแล้วนะสองกับสาม สามกับสองเหมือนกันนะ ได้แค่นี้ ขั้นตอนถัดไปจับคู่คูณ จับคู่คูณนะจับคู่คูณเสร็จปุ๊บเอาผลคูณของแต่ละคู่ที่ได้เอามาบวกกันให้มันได้สิบสาม ลองจับคู่คูณดูบวกกันให้ได้สิบสามอ่าสมมติคุณจะลองนะเฮ้ยเอาตรงนี้กับตรงนี้แอบอย่างนี้ตึ๊ดๆนี่อันนี้ หก เอ็กซ์ นะอันนี้ หก เอ็กซ์ นะ เอามาทำอะไรกันทำตามเครื่องหมายนี้เอามาบวกกันบวกกันได้เท่าไหร่ได้สิบสองเฮ้ยสิบสองแต่ตรงนี้สิบสามใช้ได้ไหมไม่ได้นะ ห้ามหยุนหยวน ห้ามหยุนหยวน <laughs> เข้าใจคำว่าหยุนหยวนไหมเฮ้ยให้มันเถอะให้มันเถอะไม่ได้ต้องเป๊ะต้องเป๊ะต้องเป๊ะ เพราะฉะนั้นคู่นี้ใช้ไม่ได้ทำไงต่อคู่อื่น จับคู่อื่น อ่ะเอานี้คู่นี้มั่งเอานี้คู่นี้มั่ง แน่ สอง เอ็กซ์ คูณสองเป็น สี่ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ คูณสามได้ เก้า เอ็กซ์ บวกกันได้เท่าไหร่บวกกันได้เท่ากับเท่าไหร่สามได้ไหม ได้โอเค ใช้ได้ เมื่อได้ตัวเลขเสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปเหมือนเดิมเลยนะตั้งใจฟังนะ ลองดูดิว่าเราจำได้ป่ะ เริ่มต้นนะ คือตัวเลขนี้กับตัวเลขนี้คือคู่ที่อยู่ตัวหน้า ของทั้งสองวงเล็บเพราะฉะนั้นก็คือมันจะมี สอง เอ็กซ์ กับ สาม เอ็กซ์ ขั้นตอนถัดไป นะคู่ของ สอง เอ็กซ์ จะอยู่ตัวนี้ คู่ของ สาม เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้ นะแล้วเราก็ไปดูสิ่งที่เราจับ สอง เอ็กซ์ คู่กับอะไรคู่กับสอง สอง เอ็กซ์ คู่กับสองแสดงว่าอะไรแสดงว่าตัวหลังเนี่ยต้องเป็นเลขสอง สาม เอ็กซ์ คู่กับอะไร สาม เอ็กซ์ คู่กับสามแสดงว่าคู่นี้ต้องเป็นเลขสาม เครื่องหมาย มันบวกหมดอยู่แล้วใช่ป่ะไม่มีปัญหาใส่เครื่องหมายบวกหมดเลย จบตัวนี้ สังเกตนะครูทำแล้วครูไม่เช็คคำตอบเลยนะว่าเฮ้ยบางอาจารย์บางท่านเนี่ยให้ลองสุ่มดูแล้วค่อยไปเช็คคำตอบว่าตัวกลางใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครูไม่ทำเลยเพราะว่าถ้าเราตรงนี้เราแม่นปุ๊บไม่มีทางผิด ไม่มีทางผิด ย้ำไม่มีทางผิด ใครเคลียร์ข้อนี้แล้วบ้างใครฟังแล้วเอ้ยเคลียร์ขึ้นเคลียร์ขึ้นเคลียร์ละเคลียร์ละกดยกมือ เยี่ยม เยี่ยมนะ โอเคผ่านนะผ่านนะอ่ะจดเอาไว้จดเอาไว้นะครูไม่ให้เวลาจดเลยนี่ว่า <laughs> เด็กๆจดนะอ่ะโอเคเอามือลง <coughs> อ่ะจดก่อนให้เวลาจดนิดนึงก่อนแล้วคราวนี้ความยากมันอยู่ตรงที่ว่าเฮ้ยถ้าตัวหลังเป็นลบเนี่ยเริ่มยากแล้วนะแต่เทคนิคเดิมเทคนิคเดิม นะเทคนิคเดิม โอเคนะผ่านนะ ต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูลืมไปต้องมีการบ้านเลยนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครูขอดูก่อนตรงนี้มีอะไรไหมมีการบ้านไหมไม่มีอ่ะโอเคเราเริ่มมีการบ้านตั้งแต่ชุดนี้แหละนะการบ้าน เด็กๆจดการบ้านไปนะหน้าห้าสิบ ข้อนี้ เอานิดเดียวพอไม่ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ ข้อนี้ นะวงไว้นะข้อสี่นะ ข้อแปดนะ อะไรอีกอะ อุ้ยอันนี้เหรอ อ่ะอันเนี้ยหมดเลย <laughs> นี่การบ้านหมดเลยอันนี้แป๊บเดียวก็เสร็จบ้าน ทำไป ส่วนอันนี้ อันนี้ อันนี้ทำเฉพาะข้อข้อคี่ก็พออ่ะการบ้านข้อคี่พอ เดี๋ยวจะหาว่าเยอะการบ้าน นะ ทำแล้วส่งมาใน inbox ครูนะนะ ทันไหมทันไหมจดทันไหมการบ้าน การบ้านชุดที่สิบเก้านี่คือทั้งชุดเลยนะฝึกหาตัวเลข ชุดที่ยี่สิบทำเฉพาะข้อคี่ข้อคู่ยังไม่ต้องทำ ชุดที่ยี่สิบเอ็ดนี่แล้วครูกำลังจะทำให้ดูอยู่นะแล้วอยู่ไหนอะเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้หายไปไหนวะ แป๊บนึงนะครับ หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงอ่าโอเคมันยังไม่หมดนี่หว่า โอเคมา เรามาทำต่อเรามาทำต่อเมื่อกี้ที่ครูทำให้ดูเนี่ยนะมันเป็นลักษณะที่ เครื่องหมายมันเหมือนกันเลยเป็นบวกเหมือนกันไม่มีปัญหา ต่อไปถ้าเกิดตัวหลังสุดมีเครื่องหมายเป็นลบจะมีเทคนิคนี้ดูนะ นี่เริ่มจากข้อไหนดีอ่ะข้อยากๆไปเลยข้อสิบ สิบไอ้ข้อเก้าครูจะทำข้อเก้าให้ดูข้อแปดเป็นการบ้าน ตั้งใจฟังนะช้าๆคราวนี้ครูจะพูดช้าๆเหมือนเดิมวิธีการเหมือนเดิมปรับนิดเดียวฟัง เริ่มต้น นะเราก็แยกตัวนี้ แปด เอ กำลังสองอาจจะแยกเป็น A กับ แปด เอ หรืออาจจะแยกเป็น สอง เอ กับ สี่ เอ อย่างนี้ สี่ เอ กับ สอง เอ กับ สอง เอ กับ สี่ เอ นี่เหมือนกันนะเราไม่ต้องไปเขียน สี่ เอ กับ สอง เอ แล้ว แปด เอ กับ A ไม่ต้องละเขียนเหมือนเดิม ส่วน สิบห้า บี กำลังสอง เป็น B กับ สิบห้า บี แล้วก็ สาม บี กับ ห้า บี โอเคไหม คราวนี้ฟังดีๆนะเวลาเราจะจับคู่ เราจะจับคู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่า เมื่อเราจับคู่แล้วคูณเสร็จปุ๊บสองตัวที่เราได้มาต้องเอามาทำตามเครื่องหมายนี้ ต้องเอามาทำตามเครื่องหมายนี้เห็นไหมเครื่องหมายเป็นลบหน้า สิบห้า b กำลังสองเนี่ย ตัวหลังสุดเนี่ยมีเครื่องหมายเป็นลบแสดงว่าผลที่เราจับคู่แล้วคูณกันได้ต้องเอาสองตัวนี้มาลบกันลบกันให้ได้เท่ากับตัวนี้ อุ้ย sorry ลบกันให้ได้เท่ากับตัวนี้ ลบกันให้ได้สิบสี่ เอ บี ช่างหัวมันลบกันให้ได้สิบสี่ อะไรคูณกันได้ตัวหลังแล้วเอ่อคูณกันเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วบวกกันได้เฮ้ยลบกันโทษทีลบกันได้สิบสี่ลบกัน จับคู่ดูนะลองจับสุ่มๆ ตัวนี้ สิบสอง เอ บี อันนี้ เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ สิบ เอ บี เอามันมาลบกันลบกันได้เท่าไหร่ลบกันได้ สอง เอ บี ใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ คู่นี้ใช้ไม่ได้ จริงๆมันต้องจับตั้งแต่ A กับ A A คู่นี้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยต้องไปฝึกจับดูนะต่อไปเมื่อไม่ได้เสร็จปุ๊บนะเมื่อไม่ได้เสร็จปุ๊บเราก็เอาใหม่เด็กๆจดเองนะ อ่าไม่ได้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 จับคู่ใหม่จับคู่นี้ เอานี้คู่นี้อันนี้คู่นี้ คู่นี้ได้ หก เอ บี คู่นี้ได้ ยี่สิบ เอ บี สังเกตดู เอามันมาลบกันก็คือเอาตัวมากตั้งลบตัวน้อยก่อนนะลบกันได้เท่าไหร่ลบกัน ได้ ได้สิบสี่เห็นไหมได้ สิบสี่ เอ บี แปลว่าอะไร ลบกันได้ สิบสี่ เอ บี แปลว่ามันใช้ได้ ใช้ได้ละตกลงใช้ได้ โอเคนะลบกันนะสังเกต ลบกันทำไมถึงลบกันตามเครื่องหมายนี้ ถ้าหน้า สิบห้า b กำลังสองเป็นบวกต้องเอามาบวกกันถ้าหน้า สิบห้า b กำลังสองเป็นลบก็แสดงว่าต้องเอามาลบกัน เสร็จปุ๊บลบกันได้ สิบสี่ เอ บี เสร็จปุ๊บเนี่ยนะฟังดีๆนะตอนนี้เราบอกว่าไงฟังดีๆ เราบอกว่าถ้าเกิดเครื่องหมายข้างหลังเนี่ยเครื่องหมายข้างหลังตัวนี้นะมีเครื่องหมายเป็นลบ เครื่องหมายของสองตัวนี้เครื่องหมายของสองตัวนี้นะคู่นี้ ต้องต่างกัน เข้าใจไหมเครื่องหมายต้องต่างกัน ต่างกันคืออะไรบวกตัวลบตัว ต่างกันคือบวกตัวลบตัว อะไรเป็นบวกอะไรเป็นลบฟังดีๆตรงนี้สำคัญอะไรเป็นบวกอะไรเป็นลบให้ดูเครื่องหมายตัวกลาง เครื่องหมายตัวกลางนี้ให้จำไว้ว่าเป็นเครื่องหมาย เป็นเครื่องหมาย ของ ตัว มาก เป็นเครื่องหมายของตัวมากอะไรคือคำว่าตัวมากตัวมากก็คือผลคูณที่ได้ออกมาเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้ อะไรเป็นตัวมากให้มีเครื่องหมายตามตัวกลางนี้ เพราะฉะนั้นในที่นี้มี หก เอ บี กับ ยี่สิบ เอ บี หก เอ บี คือตัวน้อย ยี่สิบ เอ บี คือตัวมาก เครื่องหมายตัวกลางเป็นเครื่องหมายบวกแสดงว่าตัวมากต้องมีเครื่องหมายเป็นบวกแสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นบวก ถ้าตัวหนึ่งเป็นบวกอีกตัวหนึ่งต้องเป็นลบเพราะว่าเครื่องหมายต้องต่างกัน นี่คือประเด็นแรก เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บฟังดีๆนะ เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเรารู้แล้วว่า ยี่สิบ เอ บี ต้องเป็นบวกมันก็จะไปเชื่อมโยงกับคู่ของมันนะคือ สี่ เอ กับ ห้า บี เครื่องหมายจะอยู่ที่ตัวหลังเสมอตัวหลังก็คือตัว B นะเพราะฉะนั้น ห้า บี ต้องมีเครื่องหมายเป็นบวกตาม ยี่สิบ เอ บี ส่วน สาม บี ต้องมีเครื่องหมายเป็นลบ ตามลบ หก เอ บี เอาแค่ตรงนี้ก่อน มีใครไม่ทันกดยกมือ ไม่ทันกดยกมือ ครูพูดเร็วครูพูดเร็วเป็นจรวดเลย ไม่มีหรอ ไม่มีหรอขอบคุณนะขอบคุณ นะไม่มี ทำต่อเมื่อได้งี้เสร็จปุ๊บ ใส่วงเล็บราคานี้ เหมือนเดิมนะตอนนี้คู่ของเราที่ใช้ได้ก็คือ สอง เอ กับ สี่ เอ แล้วก็ สาม บี กับ ห้า บี สอง เอ กับ สี่ เอ เป็นตัวหน้าของทั้งสองวงเล็บ สอง เอ กับ สี่ บี เป็นตัวหน้าของทั้งสองวงเล็บ คู่ของมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเหมือนเดิม สอง เอ คู่กับอะไรเด็กๆ สอง เอ คู่กับลบ สาม บี เพราะฉะนั้น สอง เอ คู่กับลบ สาม บี แสดงว่าตัวหลังต้องเป็นลบ สาม บี อีกตัวหนึ่ง สี่ เอ คู่กับอะไร สี่ เอ คู่กับบวก ห้า บี เพราะฉะนั้นคู่ของมันอยู่ตรงนี้บวก ห้า บี จบ ไม่ต้องเช็คอะไรทั้งสิ้น ถ้าตัวเลขตรงนี้เราแม่นไม่ต้องเช็คไม่ต้องไปนั่งคูณนู่นคูณนี่ถูกแน่นอน แต่ย้ำนะไอ้ตรงที่เราทำตรงนี้ต้องถูกก่อนนะเข้าใจปะ นะ คราวนี้ค่อยๆดู ค่อยๆดู เรื่องนี้ส่วนใหญ่คนผิดจะผิดเรื่องเครื่องหมาย แต่ถ้าเกิดทำอย่างที่ครูบอก ฝึกบ่อยๆจนแม่น ไม่พลาดไม่มีพลาด อ่ะคราวนี้หนึ่งคือจดสองคือใครสงสัย มีสองอย่าง เปิดไมค์ถามได้เลยตรงนี้มาจากไหนคะ ทำไมตรงนี้เครื่องหมายอย่างนี้คะทำไมตรงนี้เป็นอย่างนี้ให้ถามเลย เชิญ ตอนนี้ก็มีสองอย่างคือจดใครสงสัยให้ถาม นะเปิดไมค์ถามได้เลย เดี๋ยวครูจะลบที่มันวุ่นวายก่อนแป๊บนึง ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูอีกนะโจทย์แบบนี้ยังต้องมีอีกต้องฝึกทำหลายๆหลายๆรอบ ครูลบก่อนนะครูจะลบตรงไหนบ้างวันนี้ ลบ ลบ ลบอะไรแก ลบสี โอเคลบแค่นี้ ใครเสร็จแล้วแบบไม่งงกดยกมือมา เฮ้ยเก่งเว้ยพวกเราเนี่ย สุดยอดจริงๆ แน่ใจนะว่าไม่งงนะ แน่ใจนะว่าไม่งงนะอ่ะถ้าไม่งงนะคราวนี้ เมื่อกี้ครูให้การบ้านข้อแปดนะไม่เอาการบ้านไปทำเป็นการบ้าน ไหนลองทำข้อสิบให้ครูดูสิทำข้อสิบให้เวลาสองนาทีสองนาที ลดมือลง ข้อสิบสองนาที ใครเสร็จแล้วกดยกมือ จะสังเกตนะเราสอนค่อนข้างไวนะแต่ เรียนแบบละเอียดเพราะฉะนั้นคนไหนตามไม่ทันอะไรไงต้องไปทบทวนถึงแม้เราจะตามทันแล้วอย่าลืมทำการบ้าน ถ้าเราทำการบ้านเราแม่นนะเราจะไม่มีปัญหาเรื่องพื้นฐานคณิตเลยนะพีชคณิตเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะ ถ้าเราไม่มีปัญหาพีชคณิตนะเวลาไปทำตะลุยโจทย์นะอุ้ยสบายครูสอนไงก็เข้าใจนะ อาศัยเทคนิคอย่างเดียว <coughs> ครูมั่นใจว่าเราทุกคนเนี่ยที่ตั้งใจเรียนเนี่ยไม่มีปัญหา เวลาไปตะลุยโจทย์เราจะสนุกไปด้วยกันนะเราจะสนุกกับการตะลุยโจทย์ไปด้วยกัน ใครเสร็จแล้วกดยกมือ เยี่ยมโอ้โห อะไรอ่ะ โมนาไม่เหมือนคนไม่เคยเรียนนะครูบอกซะก่อนโมนาไม่เหมือนคนไม่เคยเรียนเหมือนก็เคยเรียนมาแล้ว แต่ถ้าไม่เคยเรียนแล้วฟังแล้วเข้าใจครูนี่โอ้โหแสดงว่าแกนี่อัจฉริยะจริงๆนะรู้ป่ะนะครูครู ครูยอมรับเลยนะว่าตอนที่ครูเรียนเนี่ย เรื่องนี้ครูใช้เวลาเยอะมากในการทำความเข้าใจนะครูใช้เวลาเยอะมากในการทำความเข้าใจแต่พวกเราเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะแต่หลายๆคนอาจจะเคยเรียนมาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าคนไม่เคยเรียนแล้วฟังแล้วเข้าใจแล้วทำถูกเนี่ยโอ้โหสุดยอดอ่ะมาโอเคเรามาดูกันข้อนี้ ครูจะคราวนี้ครูจะคิดในใจละ สอนคิดในใจ เริ่มต้นข้างหน้าเนี่ยเป็น หก x กำลังสอง y กำลังสองเมื่อเป็น หก x กำลังสอง y กำลังสองเนี่ยนะให้สังเกตพจน์กลางเนี่ยมันเป็น x y แสดงว่าตัวแปรเนี่ยต้องเป็น x y ตัวหน้า x y ตัวหลังเป็นค่าคงที่ นะแล้วหก นึกในใจหกมันแยกเป็นอะไรนะหกแยกออกเป็น เอ่อหนึ่งกับหกหรือไม่ก็สองกับสามเนี่ยสังเกตครูไม่เขียนตัวแปรแล้วนะวุ่นวายนะแล้วตรงนี้ก็แยกเป็นอะไรนะหนึ่งกับยี่สิบแปด นะสองกับสิบสี่แล้วก็ สี่กับเจ็ด แล้วเราก็จับคู่คูณคูณเสร็จปุ๊บแล้วเอามาลบกันให้ได้สิบสามคูณเสร็จปุ๊บเอามาลบกันให้ได้สิบสามอะไรคูณกันแล้วลบกันได้สิบสามเช็คดูก่อนแป๊บหนึ่ง <coughs> เออ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดสี่สองแปดนี่เห็นไหมนี่ยี่สิบเอ็ดอันนี้แปดลบกันได้สิบสาม เพราะฉะนั้นใช้ได้ละเมื่อได้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนะสัมประสิทธิ์ตัวหน้าคือสองกับสามเอามาใส่ข้างหน้า เลขสองกับเลขสาม สองคู่อะไรเฮ้ย ยังไม่ได้ใส่เครื่องหมายเลยลืมไปโทษทีนะ สังเกตดูนะสองตัวนี้ต้องเอามาลบกันแล้วได้สิบสาม ยี่สิบเอ็ดลบแปดได้สิบสาม เครื่องหมายตัวกลางเป็นเครื่องหมายของตัวมาก เครื่องหมายตัวกลางเป็นเครื่องหมายลบ แสดงว่าตัวมากต้องเป็นลบแสดงว่ายี่สิบเอ็ดเป็นลบอันนี้เป็นบวก มันก็จะทำให้เครื่องหมายที่อยู่ตัวหลังตรงเนี้ยนะเอ่อสามคู่กับเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดเนี่ยเลขเจ็ดเป็นตัวหลังต้องเป็นเครื่องหมายลบ เลขสี่นะเลขสี่เป็นตัวหลังของแปดเครื่องหมายเป็นบวก เพราะฉะนั้นคู่ของมันก็คือสองคู่กับสี่ สี่ก็เป็นบวกบวกสี่ แล้วก็สามคู่กับอะไรสามคู่กับเจ็ดก็เป็นเจ็ดเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายลบ เสร็จ เด็กๆใครถูกกดยกมือ ใครถูกกดยกมือ สุดยอด เด็กๆสุดยอดทุกคนเลยโอ้โห อนาคตดีอนาคตดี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 ใจดีใจนะ